สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูงานล้างแอร์ Yaris นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นปีประมาณ 2013 จนถึง 2020 เลย 21 ณ ปัจจุบันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ลักษณะตู้แอร์ อันนี้กรองแอร์ ขาดการดูแลมานานนะครับ จะเห็นว่าฝุ่นหนาขนาดนี้เลย ก็จะทำให้ 1 คุณภาพอากาศภายในห้องโดยสารเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ไม่เหลือ 2 ก็คือลมที่ออกมาเนี่ยมันตันหมดแล้ว ลมที่ออกมาก็จะยิ่งน้อยลงนะครับ คราวนี้เราตรวจพบอีกหนึ่งส่วนนะครับ ก็คือลักษณะของเห็นจุกตรงนี้ไหมครับ ก็คือบางที่ที่ทำการล้างแบบไม่ถูกต้องนะครับทำการเจาะตู้แอร์แบบนี้มา ถามว่าทำไมเขาเจาะแล้วเขาพยายามจะสอดอุปกรณ์เข้าไปตรงนี้นะครับ เพื่อทำการล้าง แล้วซึ่งตรงนี้มันเป็นทางน้ำออก ปัญหาที่เจอหนักสุดคือพอเจาะแล้วพอใกล้ปั๊บแล้วพอน้ำมันล้นตรงนี้ปั๊บน้ำมันจะหล่นตรงนี้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครเจาะตู้แอร์นะครับ แล้วถามว่าทำไมถึงเจาะตู้แอร์ตรงนี้ไม่ได้เพราะเจาะไปเสร็จ อันนี้คือลำดับนะครับ ก็จะมาเจอพัดลมแอร์ตรงนี้ แล้วแผงมันจะอยู่ด้านบนบนนู้น เขาสอดอุปกรณ์มาเขาก็จะติดพัดลมเพราะว่าเขาถอดพัดลมไม่ได้เขาก็จะล้างแผงคอยไม่ได้นะครับ อันนี้คือเบื้องต้นเลยว่าอย่าให้ใครเจาะตู้นะครับ ตู้เสียเลยทันที ถามก่อนนะครับ ถามคนทำก่อนว่าทำได้ไหม อันนี้เป็นพัดลมแอร์ ดำปีเลย นี่เป็นแผงคอย นะครับเราล้างทางนี้นะครับ นี่แผงคอย ดำปีเลยโอเคเดี๋ยวให้ช่างทำงานได้เลยครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็ล้างแผงคอยร้อนด้านหน้าด้วย หลังจากเป่าแล้วนะครับ ก็จะเห็น คราบสกปรกยังอยู่ตามครีบอยู่ เดี๋ยวทำการล้างต่อครับ ก็ในส่วนของน้ำยาที่ใช้ล้างตัวใบพัดนะครับผมก็เป็นยาทำการล้างตัวพลาสติกโดยเฉพาะถามว่าทำไมต้องเฉพาะเพราะว่ามันไม่ทำให้ตัวใบพลาสติกพวกนี้ออกนะครับเนื่องจากมันต้องรับแรงเหวี่ยงค่อนข้างสูงถ้ามันออกเนี่ยโอกาสเสียหายในอนาคตก็มีจำเป็นต้องเป็นยาเฉพาะการล้างนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็ จะเสร็จในส่วนของการทำความสะอาดใบพัดลมนะครับ สะอาดละ เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราล้างน้ำสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แผงคอย ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นแผงคอยร้อนนะครับ จากที่ดำๆเมื่อกี้ น้ำคือทางร้านไม่ได้ใช้ภาชนะรองนะครับ ต้องขออภัย เพราะว่าเราใช้น้ำจำนวนเยอะมาก ล้นภาชนะแน่นอน โอเค อันนี้ช่างทำการล้างรอบ2นะครับ คือ ต้องล้างให้สะอาดนะครับ รถแต่ละคันก็จะสกปรกไม่เหมือนกันเนาะ คราบสกปรกฝังแน่นต่างๆเนี่ยบางทีไม่สามารถทำออกได้ในครั้งเดียว เจ้าหน้าที่ก็จำเป็นต้องล้างจนกว่าจะสะอาดนะครับ แผงคอยสะอาดดีเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นเป็นสีเงินจากตัวจอที่เราทำการล้างอยู่เลยนะครับ ก็เรียบร้อย เดี๋ยวเราทำความสะอาดฝุ่นนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ให้หมดนะครับ แล้วก็ทำการประกอบคืน เดี๋ยวเรามาดูตอนประกอบคืนได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับช่างก็จะทำการประกอบคืนทั้งหมด งานเรียบร้อยครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรประกอบบ่อยอยู่แล้ว นี้เรามาดูในส่วนของ ลมแรง มาทีแรกเนี่ย ตัวทิชชู่ยังไม่ปลิวเลยนะครับ พอดีไม่ได้ถ่ายเบามาก สบายละ เย็นละหน้าร้อนนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราทำในส่วนของสปานะครับ เพราะคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสปาไม่ได้เลือกเป็นโอโซนนะครับ ก็จะทำการฉีดพ่นเข้าไปในห้องโดยสารนะครับ ควันตัวนี้ก็จะมีกลิ่นหอมใช้ในการฟอกกลิ่นนะครับกลิ่นเดิมที่คงค้างอยู่ในห้องโดยสารหรือในระบบแอร์ ก็จะถูกดูดเข้าไปในตัว ระบบปรับอากาศนะครับทำให้ห้องโดยสารเนี่ยมีกลิ่นหอม โอเคก็เรียบร้อย happy ดีหน้าร้อนนี้ใครอยากจะล้างแอร์เจอกันได้ที่ร้านอัลติเมทนะครับขอบคุณครับ